สวัสดีค่ะพี่น้องขาพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะสวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกทุกท่านนะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องขอบคุณได้หลายค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางนะคะพี่น้องขานิเคอิ vip นะคะเช้าบ่ายวันที่แปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ ก่อนคำนวณก็เช่นเคยนะคะพี่น้องคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องคะก่อนเราคำนวณนะคะก็ไปดูวันที่เจ็ดก่อนนะคะพี่น้องเข้าเลยหลุดนะคะช่วงนี้คู่ตัวเด่นมาดีๆเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านก็น่าจะได้อยู่เนาะค่ะเนาะบางท่านก็น่าจะหลุดนะคะ เมื่อวานนี้เลขซ้ำนะคะใจก็เลยจับให้นะคะเด่นรอบเช้านะคะจะให้สองและหนึ่งนะคะพี่น้องคะ วันนี้มาคู่ตัวเด่นนะคะที่ใจชอบนะคะบนมาเก้า แปด ห้าล่างแปด หนึ่งนะคะเข้าคู่หนึ่ง แปด แปด หนึ่งนะคะ รอบบ่ายจะให้หนึ่งและศูนย์ หนึ่งรอบบ่ายรอบบ่ายหลุดนะคะบนมาหนึ่ง หก สามล่างแปด เก้านะคะพี่น้องคะ มาต่อนะคะ วันที่แปดนะคะวันที่แปดเด่นรอบเช้าอยู่ที่ศูนย์และเก้านะคะ วันนี้นะคะนี้ปกกับนี้วีรอบเช้าเหมือนกันนะคะพี่น้องค่ะ มาดูคู่ตัวเด่นคู่ความน่าจะเป็นนะคะศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่นะคะเก้านะคะพี่น้อง เก้า ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า เก้า แปด เก้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า สามค่ะ เด่นบ่ายนะคะเด่นบ่ายอยู่ที่หกและห้านะคะ หกนะคะพี่น้อง หก ศูนย์ หก เก้า หก หนึ่ง หก สาม หก แปด หก สี่นะคะ ห้านะคะพี่น้องห้า หก ห้า ศูนย์ ห้า เก้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า แปดค่ะ มาดูคู่ตัวเด่นนะคะ ศูนย์ เก้า หก ห้า นะคะ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก เก้าก็เก้าศูนย์ เก้าหก เก้าห้า นะคะพี่น้อง คำนวณอยู่ไล่อีกแล้วนะคะพี่น้องคะหมามาอีกแล้วนะคะพี่น้องถ้าอยู่ไร่ก็ดีกว่าอยู่บ้านเนาะค่ะพี่น้องมันเงียบดีนะคะเจ๊ชอบนะคะพี่น้องค่ะชอบมานอนสวนนะคะกับ แม่นะคะหกนะคะหกศูนย์หกเก้า ห้าก็ห้าหกห้าศูนย์ห้าเก้านะคะพี่น้อง ไม่ชอบบ้านนะคะพี่น้องค่ะ แอดมินเป็นคนไม่ชอบบ้านนะคะพี่น้องชอบที่สงบสงบนะคะพี่น้องค่ะ ประมาณนี้นะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันนะคะพี่น้องคือเลขสี่และเลขเก้านะคะเก้าและสี่นะคะ เบิ้ลประจำวันพุธไม่มีเลขเบิ้ลนะคะพี่น้องก็แล้วแต่ เอฟ ซี ทุกท่านจะชอบนะคะพี่น้องบางคนก็ชอบเลขเบิ้ลแต่ว่า สำหรับเลขเด่นประจำวันนั้นไม่มีเลขเบิ้ลนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องขอบคุณในไลน์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ โชคโชคมันมันค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ